กล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์หรือว่ากล้องวงจรปิดไร้สาย ตัวนี้แบบใช้ WiFi นะครับ เราต้องมีกล่อง WiFi กระจายสัญญาณให้เขา ข้อดีของไร้สายตัวนี้มันใช้แผงโซล่าเซลล์ในการชาร์จลงแบตเตอรี่มีแบตเตอรี่ข้างใน สามารถเสียบกับไฟบ้านได้โดยใช้อะแดปเตอร์ชาร์จมือถือได้เลย ตัวเสียบข้างหลังเขาเป็น Type C ถ้าเราใช้กับจุดในใกล้บ้านเลยต้องการที่ให้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องและการบันทึกภาพต่อเนื่อง ต้องใช้ปลั๊กอินคือเสียบเข้าไปเลย แต่ถ้าเราใช้ในโหมดโซลาร์เซลล์การบันทึกภาพเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ในตัวนี้สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มความปลอดภัยให้บ้านรอบๆบ้านนะครับในบริเวณที่สัญญาณ WiFi ได้ทั่วถึง แต่ไม่ต้องเดินปลั๊กสายไฟไปนะครับสามารถเอากล้องวงจรปิดตัวนี้ติดกับแผงโซลาร์เซลล์แล้วไว้กับจุดที่เราต้องการจะใช้งานนะครับถ้าติดแผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ต้องได้รับแดดดีทั้งวันด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาไปติดในร่ม มันมีผลต่อการชาร์จไฟในแบตเตอรี่ ติดนอกบ้านก็ได้ในบ้านก็ได้นะครับ ตัวกล้องเขากันน้ำด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ memory ในการเก็บการบันทึกภาพได้นะครับ ถ้าแดดปกติเลยนะครับ ชาร์จแดดปกติเลยในโหมดโซลาร์เซลล์เนี่ย การบันทึกภาพเขาจะปรับให้อัตโนมัติ ถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะเปลี่ยนโหมดบันทึกภาพเป็นโหมดที่ช่วงจำเป็นที่สุด หมายความว่าไม่ได้บันทึกตลอด บันทึกเฉพาะแค่สัตว์สิ่งของเดินผ่าน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับ ใครที่สนใจก็ดูได้ที่ตะกร้าซ้ายมือใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อเขาใช้กับแอป Easy Cloud Easy Cloud ตอนนี้โดยส่วนมากแล้วเป็นแอปสำหรับกล้องวงจรปิด ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดที่ใช้ไฟบ้าน WiFi หรือว่าเป็นโซลาร์เซลล์หรือว่าไฟถนนโซลาร์เซลล์ที่มีกล้องวงจรปิดก็ตาม อันนี้จากร้าน เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar นะครับ ก็ลองดูครับผมราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าบาท ตะกร้าซ้ายมือใต้คลิปได้เลย วิธีการเข้าใช้งานนะครับ เข้าที่ Easy Cloud นะครับ แอปตรงนี้นะครับ ซึ่งผมมี Easy Cloud หลายตัวก็คือกล้องวงจรปิดที่ใช้ Easy Cloud หลายตัวกดบวกครับ เพิ่มอุปกรณ์
A device to be added has been found.
นะครับ
Please click the Add button to add the device.
จากนั้นก็มาสแกนตรงนี้นะครับ
After the device is powered on and you hear a voice prompt from the device,
สแกนหลังกล้อง เขาจะมีให้สแกนนะครับ
scan the Q R code.
รอสักครู่นะครับ
Please press the power on button to turn on the camera. Press and hold the reset button until the camera beeps.
ต่อไป ได้รับ
Please select two point four G Wi-Fi.
ต่อไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัส WiFi ของบ้านเรานะครับ
Password again.
ตอนนี้เรากำลังใส่รหัสแล้ว เอากล้องเนี่ยไปให้สแกนนะครับนะฮะ
Wireless settings, please wait.
เนี่ยครับ กล้องก็จะสแกนนะฮะ ตอนนี้กำลังสแกนนะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็กล้องเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ ผมหันมือเอานะฮะ
กดยืนยัน
นะฮะ แล้วก็เราก็กดยืนยันนะฮะ อันนี้เห็นรูปในกล้องแล้วนะครับ มันก็จะเพิ่มไปที่อุปกรณ์ตัวของผมเพิ่มเติมเราก็สามารถเรียกดูได้จากตรงนี้นะครับ นี่ครับผมแพลน อ่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผม pan ตัวนี้ นี่ครับ pan ไปที่หน้าบ้านอ่านี่นี่คือได้แล้วนะครับ ตัวเนี้ยมันมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ตอนเราเชื่อมต่อเรายังไม่ต้องเสียบแผงก็ได้ เพราะว่าเขามีไฟอยู่ในตัวนะฮะพอเราจะเสียบเนี่ยเราเปิดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เราเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยเป็น Type C นะฮะ อ่าไฟสถานะชาร์จก็จะขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับแผงโซลาร์เซลล์เรายึดติดแยกนะครับ ถ้าเราตั้งกับเสาเราก็ทำตัวรับแผงโซลาร์เซลล์มาด้วยนะครับ สามารถที่จะใช้งานทั้งกลางวันกลางคืนเลยตัวนี้เป็นอินฟราเรดนะครับ ใครที่กำลังมองหากล้องวงจรปิดไร้สายแบบ WiFi ใช้บริเวณรอบๆบ้านโดยไม่ต้องเดินสายไฟเพิ่ม ก็ตัวนี้เป็นอีกตัวที่ตอบโจทย์ สามารถดูออนไลน์ได้ทุกที่ ตัวนี้เขาไม่ได้แถม Memory Card มาให้นะครับ มันจะมีที่ใส่ Memory Card ตรงนี้ไว้บันทึกนะครับ แนะนำให้ใส่ Memory Card สามสิบสอง หรือ หกสิบสี่ กิกะไบต์เอามาเสียบเพื่อเก็บภาพบันทึกนะครับ โอเคครับผมนะครับ ใครที่สนใจดูที่ตะกร้าซ้ายมือใต้คลิปได้เลยครับ